ผมมาดูอาการคุณรตีตามนัดครับ คุณรตีดูดีขึ้นมากเลย
ใช่ค่ะ เธอแทบจะเหมือนคนปกติทั่วไป ไม่กลัวคนเหมือนเมื่อก่อน ไม่อาละวาดทำร้ายใคร ถ้าใครไม่ไปยุ่งกับเธอก่อน กินข้าวเองได้ อาบน้ำเองได้ แต่งตัวเองได้ และที่สำคัญเนี่ย บางครั้งเธอก็คุยกับฉันรู้เรื่องนะคะ
อะไรนะ
ตื่นเต้นทำไมคะคุณหมอ คงจะดีใจสินะคะ คราวก่อน คุณหมอบอกฉันว่า คุณรตีไม่มีหวังจะหายแล้ว แต่พอฉันเห็นอาการคุณรตีตอนนี้เนี่ยฉันก็เพิ่งเข้าใจค่ะ ว่าคุณหมอเนี่ย ถ่อมตัวนี่เอง
ผมอยากขอพบคุณศรีประไพครับ
มีเรื่องอะไรกับคุณภัยเหรอคะ
คือ ผมอยากจะหารือคุณศรีประไพ เกี่ยวกับอาการป่วยคุณรตีนะครับ อาการดีขึ้นแบบนี้ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนยา เลย อยากจะขอปรึกษาคุณศรีประไพก่อนนะครับ
คุณภัยไม่อยู่บ้านหรอกค่ะ ต้องไปดูแลคุณท่านที่โรงพยาบาล คุณท่านไม่สบายเพราะเครียดหลายเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้น ฉันในฐานะสะใภ้ใหญ่ของวราดุล รับหน้าที่ดูแลบ้านหลังนี้แทนคุณภัยค่ะ มีอะไรก็คุยกับฉันได้นะคะ
นี่เป็นยาคุณรตีครับ
ไหน ตะกี้คุณหมอบอกว่า จะคุยกับคุณภัยเพราะว่าอยากจะปรับยาให้คุณรตีไม่ใช่เหรอคะ แต่ว่า <laughs> นี่มันยาตัวเดิมที่คุณรตีกินอยู่
คือหมอคิดว่ายาตัวนี้กินแล้วอาการดีขึ้นนะครับก็เลยให้ยาตัวเดิมแต่ว่าต้องเพิ่มปริมาณการกินให้มากขึ้นนะครับส่วนวิธีการกินหมอก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็คุณช่วยให้เธอเนี่ยกินยาให้ครบตามที่หมอสั่งนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ว่าไงคะ โอ้ยิ้มเหรอลูก แม่ทำผมให้นะ
แม่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหา อีนี่จริงๆเลยว่าจะมานั่งเล่นสักหน่อยขวางหูขวางตากับอีบ้านี่เหลือเกิน
นั่นน่ะสิกะจะมานั่งเล่นนอนเล่นทำไมเราต้องมาอยู่ร่วมกับคนบ้าด้วยแม่
ก็นั่นน่ะสิ มองหน้าทำไม มองหน้าหาเรื่องเลยอีบ้า อีบ้าอ้าวมันด่าแม่ อีบ้า อีบ้าอ้าวตายอีบ้าอีบ้าอีบ้า อีบ้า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  อีบ้า อ้าว ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้ อีบ้า เหนียวนักมึง นี่ มึงดูนี่ นี่มึงรักใช่ไหมลูกมึงใช่ไหมนี่ นี่ นี่นี่ หัวไม่ทำหัวไม่ทำลูก ลูกมาดูมาสิลูก
ลูก
อย่าไม่ทันลูกเร็ว
ทำไมจะทำไม ลูก
คุณรตี
จะทำไมลูกโอ้ไม่เจ็บนะลูกนะโอ้ไม่เจ็บนะ
ไม่เป็นไรนะคะ โอ๊ยอีบ้า ไปไหมลูกฮะอยู่วันนี้พี่คอย
ไม่เจ็บนะลูกนะไม่เจ็บนะ
จะบอกได้ ชอบบ้า
เจ็บไหมอะลูก ลูกเจ็บไหม ลูกเจ็บไหมลูก
ไม่เป็นไรนะคะคุณรตี
เจ็บไหมลูก
ลูกคุณไม่เจ็บแล้วนะคะ
ลูกไม่เจ็บ
ลูกไม่เจ็บแล้วค่ะ
ลูกไม่เจ็บ
ลูกไม่เจ็บแล้ว
ลูกไม่เจ็บแล้ว
ลูกไม่เจ็บแล้วค่ะ
สงสารลูกอะมันจะฆ่าลูก ไม่เจ็บแล้วนะ ลูกไม่เจ็บแล้วนะ โอ้ ลูกไม่เจ็บแล้วนะฮะไม่เจ็บแล้วเนาะฮะ โอ้ โอ้ไม่เจ็บแล้วนะ ลูก ไม่เจ็บแล้วนะลูกนะ
คุณรตีไม่ต้องกลัวนะคะ กิ่งจะไม่ยอมให้ใครมารังแกคุณได้อีก กิ่งจะเอาคืนให้คุณเองค่ะ
ถ้ารู้ใจฉันขนาดนี้แล้วเนี่ยพี่อ้นจะไม่ว่าเหรอ
ฉันไม่สนใจหรอกค่ะ คุณเองก็น่าจะรู้นะคะว่าฉันเกลียดคุณอ้น
ว่ามันยกขยงหายกันไปหมดแบบเนี้ย มันตั้งใจหลบหน้าหนีหนี้กูแน่เลย
มีคนจงใจทำให้คุณรตีเป็นบ้าค่ะ
ผมตรวจยาที่คุณรตีกินอยู่ครับ
กิ่งมีเรื่องอยากจะปรึกษาคุณไพนะคะ เกี่ยวกับคุณรตี
แม่ครับจำอ้นได้ไหมครับ
ลูก
จำอ้นได้เหรอครับ
คุณแต้วแย่งคุณอุ่นไปจากเธอ เธอจะแย่งคุณศักดิ์มาจากคุณสุขบ้าง มันก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน
อีกิ่ง
เอ้ยพอแล้ว
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับคุณเอื้อง
คุณไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ฉันมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้
ลูกจะต้องไม่รู้ว่าฉันเป็นพ่อ
เขาเอาไปได้เพียงแค่ตัว หัวใจมีแค่เธอเสมอเป็นของเธอ ไม่มีวันยกให้ใคร แม้ว่าเราไม่อาจเคียงกันคำว่ารักที่มีความหมายและคือคนสุดท้ายที่ฉันจะกอดด้วยความรัก ทุกภาพที่โดนเธอทำร้าย